สวัสดีครับทุกคน อันนี้ฝรั่งมีไก่ทอดไข่ สับเป็นชื่ออะไร
ปลาแดกบอง
<laughs> ปลาเด็ก
<laughs> ปลาร้าบอง
อุ ปลาร้าบองอุ่นข้าวเหนียวอ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีจ้าทุกคน อันให้ฝรั่งกินข้าวไปเฮ็ดงานจ้ะ ฝรั่งเข้างานบ่ายโมงจ้ะฝรั่งกินข้าว ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงกว่าและจ้ะ ให้เรากินข้าวแล้วเราจะได้ไปเฮ็ดงานนะจ้ะ
ถูกต้องนะครับคนไทย
แม่ก็เลยให้เรากินก่อนนะจ้ะ แม่ว่าตำพริกปลาทูตำบ่ทันจ้ะ เลยเรากินปลาแดกบองก่อน
<laughs> สวัสดีครับ
นี่ปลาทูกำลัง ทอดแล้วจ้ะกำลังแกะ กินปลาแดกบองไปก่อนนั่น
เอ็นคนฝรั่งเนี่ย ปากแตกหนาวก็หนาว
ปากแตก
ปากแตกเออ เออ
มักซิดาปากแตก
ดูก่อนเสร็จไหม
น้ำปลาแดกบอง
อืม อืมอืม อืม
เดี๋ยวหาถุงมือก่อนแกะปลาทูก่อน
<laughs> บอกสิกาบอกสิดาทำ ปลาทูน่า
ปลาทู
ดำ ปลาทูทำมั้ย
แกะปลาทูตำก่อน ถ้าแกะปลาทูตำมันก็ไม่ทันเวลาคุณไปทำงานไง
อย่าแต่ฝรั่งไม่มีเวลา
ก็เลยต้องกินไก่ทอดกับปลาร้าบองก่อน
ปลาบอง <laughs> กับไก่ทอด
น่องไก่ทอดกับ กระดูกไก่ทอด
อืม
รวมกัน
นี่ทุกคน
ปลาทูก็ร้อน
ฮ่าฮ่า แซ่บแซ่บ
ไก่ทอดกับปลาแดกบอง
แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
Ja.
หอมนะน่ะ แวนสับไปไหมเลยจ้ะ แวนซื้อไอ้แวนซื้อปลาร้าปลากระดีอะจ้ะ ปลาร้าปลากระดีอะจ้ะแวนซื้อมาแล้วแวนก็เอา เอาตอนมาสับสับ หอมนะหอมตะไคร้ใบมะกรูดมากเลย
Ja. หอม
พอเอาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดด้วยข้างใน ก็เลยหอม
คนไทยกระดาษกรุณา
โอ้กระดาษกรุณาสันวะ
อย่า
มันเก่งแท้
อย่า <laughs>
มันบอกไม่เอากระดาษให้แน่นะจ้ะ คนไทยเอากระดาษกรุณาสันวะ โอ้ พูดดีมากๆเลยรู้ไหม
พิจารณาถูก
พูดถูกพูดดีมากๆพูดดีๆมากๆดีแล้วแหละพูดดีๆพูดเพราะๆ
<laughs>
แซ่บบัวปลาร้าบอง
แซ่บ
ปลาร้าบองพูดสิ
บลาราบง
ปลาร้าบอง
ปลาราบง
เนี่ย แซ่บนี่แหละคนอีสานชอบกิน แนวแซ่บคนอีสานเลยแหละ
อีสานนะ
อย่าอีสาน อีสานมักกิน แนวแซ่บของคนอีสานบ้านเฮา ปลาร้าบองปลาแดกบองจำไว้โลด
<laughs>
จำข้าวเหนียวแซ่บครับ อาทิตย์นี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ อากาศโอเคพอดีเนาะ
พอดี
เออ
แต่ติดแล้วอู้หนาวหนาว
อาทิตย์แล้วหนาวหนาวมาก อาทิตย์นี้ไม่ค่อยหนาว ปลาทูนี่ ปลาทูนี่ดีมากเลยไม่เละ บางครั้งซื้อปลาทูมามันก็เป็นนิ่มๆเละๆทอดแล้วมันก็ไม่สวยมันก็ตำไม่ค่อยได้เนื้อไม่ เนื้อไม่ดีเนื้อเละๆเออ
เละๆอะ <laughs>
รอบนี้ซื้อมาสวยมากดีมากใส่มาใหม่ ใส่ยังไม่แช่แข็งนานเท่าไหร่ ก็เลยสวย
ปากแตก
<laughs> เอาสิดาปากแตก
เออคนไทย หัวเราะอะชอบอะ
เอาชอบสิไม่ชอบได้ไงหัวเราะสิ
<laughs>
เออ เราบอกสิดาปากแตก เวลากินปลาร้าสับ เนี่ยปลาร้าบองกับข้าวเหนียวร้อนแซ่บนะ
Ja.
เออยิ่งมีไก่ทอดปลาทอดอะไรก็ได้กินกับ
วันนี้นี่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 พอ
ยิ่งแซ่บหลาย
ไม่เอาอะไรอะไร
เนาะแค่นี้ก็อ่าแค่นี้ก็แซ่บหลายแล้ว
แซ่บหลายอย่าว่าคนไทย ฝรั่งกินใน
ฝรั่งกินง่ายอยู่แล้ว แค่นี้ก็แซ่บแล้ว
กินทุกอย่างฝรั่ง
ทุกอย่างอ่ะ
Ja.
เออ กินที่ได้กินนั่นแหละ ไปเลือกกินทำไม เลือกกินมันก็ไม่อิ่มอิ่มท้องไง
ทุกอย่างที่เมียทำกิน ใช่ไหมคนไทย
ใช่
อืมอืมอืม
ไม่สลัดให้เลย <laughs> ไม่ล้างผักเลย
ไม่เอากินนี่พอ
แล้วกินแตงแตงก็เอาแตงซื้อมาเน่าซะนี่ อยู่ตู้เย็นหลายวัน เมื่อเช้าเมื่อเช้าไปซื้อของไม่ได้ซื้อโค้กมาเหรอ ไม่เอา
ลืม ลืม
เห็นลืมอะไรเห็นเดินไปอยู่ไม่ได้เอาเหรอ
ไม่เป็น พวกที่ผมเอาขวด
เป็นซีโร่ไม่เอาฮะไม่กินซีโร่ฮะ
ไม่กินโคกซีโร่
แต่สิงห์บอกเขาบอกซีโร่ไม่มีน้ำตาลเหรอ
อ่ะ ไม่เสร็จ
ไม่แซ่บนะไม่มีน้ำตาลแต่ก็ไม่แซ่บใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวจะตำที่ปลาทูไว้พรุ่งนี้ค่อยกิน
ปักษดาปักษดา
อืม
เวลาของฝรั่งมาเร็ว
ทำไม
ไปเฮ็ดนาน
ให้งาน เนี่ยถึงเวลาแล้วเหรอ
เฮ็ดนานหาฝรั่งในเมีย
เมียกินเก่งใช่ปะ
<laughs>
เมียกินเก่งหรือผัวกินเก่ง
พวก
สองคนกินเก่ง
เมียมาทานทำกับเขา
ไม่ทำกับข้าวไม่ทันผัวนะ
เนี่ย
ผัวกินเก่ง
พวกมารอด้วย
ใช่
เสร็จขนาดนี้
<laughs> สิดากินปลาร้าบองกับข้าวเหนียว กับไก่ทอด แซ่บขนาดนี้ใช่ปะ
เนี่ย เสร็จขนาดนี้เสร็จขนาดไหน อ๋อ กินกระตุกไก่ แซ่บแซ่บ
อ้าวทำผิด
Egal. <laughs>
ฮะ ว่าจะ แทะหัวปลาทูซะหน่อยเททิ้งไปแล้ว อดกินเลย
กินหัวปลาทู
อืม
โอ้ย
มาสิเล็มหัวปลาทูแม่จ้ะบ่ได้เล็มซ้ำเททิ้งไปละ
<laughs> บอกเลย
ลืม หัวเราะหัวเราะ
บักเสดาดู
เอ้ยอดเลย
ทิ้งเบิดเลยอะ
ทิ้งหมดเลย สองตัว สองหัวทิ้งหมดเลย
Schade, meine Mia.
ว่าจะเอาไว้เล็มกินซะหน่อย โอ้เสียดาย มือมือมันเร็วอะเททิ้งเร็วเททิ้งอย่างไวเลย
โอ้ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
Ja.
กินขนาดนี้
Eben kann das nicht kommt bei.
กินข้าวเหนียวก็อิ่มเร็วอย่างนี้แหละ กินข้าวได้อิ่มแล้วน่ะมันจะแห้ง
Ja, อิ่มแล้วผิดเก่าแล้ว
แม่จะได้ตำน้ำพริกปลาทู
ก่อนใครจำ จำประตู
ตำน้ำพริกปลาทู ตำพริกก่อนพริกกระเด็น
<laughs> ระวังระวังเมีย
ระวังหัว
ระวัง
ระวังมันกระเด็นใส่ตาเนาะ
Jawohl. โอเคทุกคนฝรั่งมีแค่นี้ ขอบคุณครับทุกคนที่ดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง
โอเคค่ะฝรั่งกินข้าวอิ่มแล้วจ้ะฝรั่งไปเฮ็ดงานบอกสิดา โอเคค่ะ
บักชดาไปเฮ็ดนาน
โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ
ขอบคุณครับฝรั่งพูดบ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย
สิดาแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อิ่มบ่
ยิ้มด้วย
อิ่มด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขากินน้ำพริกปลาทูนะตำเสร็จแล้วใส่ตู้เย็นไว้ให้กิน
อย่าวันนี้กินปลาทู
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย